ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายการค้าการลงทุนเนี่ยยังไม่เกื้อหนุนต่อการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ มาตรการภาษีที่ปกป้องตลาดมากเกินไปนะครับ ไม่จูงใจให้ผู้ผลิตพัฒนาคุณภาพของสินค้าหรือบริการ กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนในภาคบริการนะครับ เราจะเห็นได้ว่าภาคบริการเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร มีการแข่งขันต่ำ การกำกับดูแลยังมีช่องโหว่นะครับทำให้ไม่สามารถป้องกันการค้าที่ไม่ เป็นธรรมได้ มีโรงคั่วกาแฟน้อยจังเลยในประเทศนะครับ เราทานกาแฟกันเยอะ มีร้านกาแฟเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องมาดูจากโครงสร้างภาษีแล้วก็ตัวโควต้านะครับ คนที่นำเข้าสินค้าในโควต้าจะเสียภาษีในอัตราต่ำนะครับ ในขณะที่นอกโควต้า ก็จะเสียสูงขึ้นนะครับในกรณีของกาแฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าในโควต้าเนี่ยเสียเพียง 30% ในขณะที่นอกโควต้าเนี่ยขึ้นไปถึง 90% สำหรับ เมล็ดหรือเมล็ดที่คั่วแล้วนะครับ ในส่วนของสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยกาแฟสำเร็จรูปเนี่ยภาษีนำเข้าเพียงแค่ 49% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการนำเข้า นอกโควต้าจะเจอภาษีสูงนะครับนำเข้ามาคั่วเสียภาษีมากกว่าที่นำเข้าสำเร็จรูปนะครับ เพราะฉะนั้นกิจการคั่วกาแฟในประเทศไทยถึงไม่เติบโตเท่าที่ควร นโยบายการค้าการลงทุนต้องอันที่หนึ่งคือยกระดับภาคการผลิตไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงการผลิตมูลค่าสูง เข้ากับ value chain ของโลกนะครับ หรือการสนับสนุนสินค้าไทยสู่มาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็การส่งเสริมการบริการสมัยใหม่เพื่อสร้างให้เกิด good jobs นะครับ อันที่สองเลยเราจะต้องรับมือกับการค้าที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นสินค้าคุณภาพต่ำราคาถูกนะครับ หรือการป้องกันการผูกขาดภายในประเทศนะครับ อันที่ 3 เปิดตลาดใหม่ๆ ส่งออกใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ